ซื้อแกถั่งหนึ่งเหรอ
วนใหม่สด
ใหม่สดทุกวัน
ไม่มีเป็นก้อน แต่ยังไม่ตื่น อ๋อคือโลกไงนั่นเนาะ
ครับขอบคุณครับ
ใช้คู่มันต้มอ๋อ
วิวเตะกินไม่เตะเอาข้าวนั่งเดี๋ยวขึ้น ต้องไปเอาซอสมาคุยวิวแบบผม เป็นยาเนี่ยเตะยายเอาไปเตะไปรูปๆแล้วก็เอาแต่เม็ดทั้งมันแล้วก็บดทุกเว่แล้วก็ต้มน้ำร้อน
เออไอ้นั้นนี่เราเอ็ดผัก
เฮ้ย
เอาไอ้สกัดเป็น อันนี้มันมานะ
แล้วนี่
เอ้ยเอ้ยมีอีกไหมมีแต่สาวงอนะ
แกปวดแขนปวดขาเนี่ย
เขาซื้อแผงมา
แล้ว
โอ้ ซับนิ้วโซ่ไปถึงนะ
ไปไหน
เป่า กินน้ำส้มไปเลยนะ
ห่างคืนเงา ยังมือวันยังมือ สงกรานต์เมืองกาฬสินธุ์ เมื่อเฮ็ดบุญมื้อสองมื้อกลับมาบ่ได้เมื่อไหร่
เออแกทางนึงเนาะบ่เป็นพี่อัน
เอ้ยความหวานมันเนาะนะ
ลูกเป็นร้อยสองขวด
เป็นอย่างมันเลย อยากนอน
แสบขนาดเลย
จ้าโอ้ยเนี่ยคนเรานะ
เป็นนะสปอนเซอร์
โดน
เขาบอกขึ้นสปอนเซอร์ให้บ่
เบอร์
เขาเห็นเขาก็ต้อง
นี่แต่เขา
โอ้ยบริยาหัวท่าบีเลย
นี่แต่เขาที่ฟ้อง
แม่นบอก
จะลอยข้ามคนก็ได้ สาราอยู่ตรงเลย
วิวคือแพ็กเลยดิ
ก็พี่กับเบียร์มาเลยถามว่าอย่างว่าไปออเดอร์โกแม่
พี่ดินไม่ได้เฮ็ดได้เลยวะเบิ่งหน้ากัน
อันดีเป็นนะ
เราไปใส่นะ
อีสิบมันอยู่ เอาก็ว่านั่นพี่
ยกติ๊กเลย
ห้าหวานแล้วว่ะ ฮะ เออ มันไหลผู้เดียวมันวะ
แล้วมันขวาง ขวาง แก้เบิ้ลเบิ้ล
แบบแซ่บเลย
ไปวะ มันไปตีใกล้สิเลยบุ๊ เอ้า ซอยมือจะพออะไรอีก
ใครอยู่ใส่มากเลย
ฮะ
ตามแจมาก เอาผิดอยู่บ่
จะเปิดมาเลย
มาแล้ว ยอมรับหายแล้ว
เลิกเลยพี่
เลิก
นั่งอยู่พี่
พี่โอนะนานนะพี่ขี่แล้วมันเครื่องเนาะ
ไปดูใส่คลิปเอาไม่ดิ
ตั้งวาวใหม่
เอาดิจักพี่
เอาเอฟเฟกต์บนนี้ จบ
เสียบไปนะครับ
เอาเอฟเฟกต์ไหนนะครับเนี่ย ผ่านโอ้ สั้นอยู่แล้ว ยาวๆมาก เอาพิษอยู่บ่
เอาเลยทั้งไร
อีเด้นี่คีนี่กัดเหนียวด้วย
อะ บ่เนาะ
ลูกติดขนาดลงมือมา
เวอร์บ่อยากว่าไว้สุดเลยโอมาตะพานทีงวดปีตีสาม อย่าหาแล้วว่ะ
กูได้ยินเสียงรถมือเลย
ขนาดเราออกมา 4 โมงมาตี 1มือวันที่3
ลงมาเอาอ๋อกูตัวนั้นเหรอ
10 โมงมาปีตีหนึ่งอ่ะโอ้ยเป็นที่ตัวยืนตัวน่ะ
อ๋อมาในไม่ควรนะ
เก็บลาด
เออ
ว่าเขา
ควรมา
แล้วส่วนมามือใด
วันที่3
ค่อยไปรับมา
นี่ปืนดิ
มาวันที่2
ปืน
วันที่พี่เอมาติดไหมไม่ติด
ไม่ติด
นะผมออกมาวันที่สองคนลงมาล้าน
มาหลังก็ติด
ชิมบ่
แต่
ที่สองที่สามนะอัด
ถ้าออกมาเช้าอ่ะติด
ถ้าเกิดมาไวเหมือนน้ำหมู
สุดยอด
ติด
ลืมบังเน่า
ถ้าเกิดมา5 โมงเย็นติด
ยังบริษัท
ก็แจ้งตีหนึ่งตีสองนี่ขึ้นนอนอาบน้ำ
งานก็มาดิเสาร์แล้วมันผมมีการเปลี่ยนแปลงเวลาแล้วมา
เออ
โอเค
เรื่องเราก๊อปปี้แล้วนั่นน่ะ ส่งไลน์มาแล้ว
เปลี่ยนแปลงเวลาดูได้ไหม
ว่าอย่างนั้นน่ะ ส่งไลน์มาแล้วเราก๊อปปี้มาแล้วบอกว่าพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้นะห้ามเคลื่อนนะห้ามเคลื่อนย้ายนะ จะได้นอน
ต้องลอกไว้ไว้
ไม่ได้
ใช่ไหมมันดึงลงมาแล้วมันไปอีก
มันไม่แน่แล้วแหละเนี่ย
จบแล้ว